อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สนับสนุนโดยน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพรตราซานทิปโกสุขภาพดีวิถีไทยวิถีพุทธ
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการราตรีนี้มีแสงธรรมนะคะ โดยมูลนิธิโพธิวรรณา มีคณะทำงานโดยกลุ่มโพธิธรรมนะคะ ค่ะ ดิฉันธัญพัฒน์ศรีคูณหรือกล้วยนะคะ เป็นพิธีกรรายการนี้นะคะ รูปแบบของรายการของเราก็จะเป็นอิ่มเอมไปด้วยความรักนะคะ แล้วก็ความเข้าใจนะคะ โดยวันนี้นะคะ ดิฉันมีท่านอาจารย์มาด้วยนะคะ คือท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงนะคะ เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ในรายการนี้นะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ท่านเป็นคณะกรรมการแล้วก็เป็นวิปัสสนาจารย์ที่มูลนิธิโพธิวรรณานะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งของท่านก็เป็นประธานของกลุ่มต้นกล้าคุณธรรมนะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มโพธิธรรมเพื่อเผยแผ่ธรรมะนะคะค่ะ แล้วก็มีวันนี้มีแขกรับเชิญของเรานะคะ คือคุณณัฐนิชาบุญธรรมนะคะ หรือว่าพี่เจนนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจนค่ะ
สวัสดีผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ อาจารย์วันนี้ที่เราจะ มาสนทนาธรรมวันนี้เป็นเรื่องของ หัวข้อบรรยายเรื่องมีสติดับทุกข์ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนก่อนที่จะไปเรื่องนี้อยากจะขอ
ใช่
ความรู้จากท่านอาจารย์ความเป็นมาของรายการนี้ค่ะ ราตรีนี้มีแสงธรรมเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นความรู้สึกของอาจารย์ว่า อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสถึงธรรมะของพระพุทธศาสนา แล้วเนื่องจากว่ารายการนี้เนี่ยจัดอยู่ในช่วงค่ำเนี่ย ยี่สิบนาฬิกาเนาะ ต่อไปซึ่งจะออกอากาศทุกวันพุธในเวลา
ค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงราตรี ก็เลยได้ความรู้สึกขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นก็ใช้ชื่อรายการนี้ว่าราตรีนี้มีแสงธรรม มีแสงธรรมที่เย็นถึงหัวใจของทุกๆคนปรารถนาแบ่งความอิ่มเอมความรักในธรรมะของพระองค์นั้นให้ถึงหัวใจของผู้คนทั้งหมดที่ได้รับชมรายการแห่งนี้
ค่ะ รู้สึกเย็นจริงๆนะคะอาจารย์พอได้ยินเสียงอาจารย์แล้วรู้สึกเย็นจริงๆค่ะ
เย็นไหม เย็นมาจากแอร์เลยหนาวมาเลย
เย็นเข้าไปถึงหัวใจ แต่นี่รู้สึกรู้สึกเย็นจริงๆค่ะอาจารย์ ค่ะ แล้วทีนี้ว่าเรื่องของมีสติดับทุกข์ได้ที่เราจะคุยกันนะคะอาจารย์ ก็คือ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ค่ะกล้วยก็จะเห็นว่า มีผู้คนมากมายที่ที่มีความเชื่อเรื่องของกรรมแล้วก็มีการ ไปแก้กรรมหรือว่า เป็นเรื่องที่จะหนีกรรมหรือเปล่าคะอาจารย์อยากจะขอความรู้ในเรื่องเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่ากล้วยก็ยังไม่ชัดในเรื่องนี้
กล้วย กลัวกรรมไหม
กลัวสิคะอาจารย์ถึงต้องทำดีทุกวันนี้
เวลาทำกรรมแล้วเวลามีคำพูดว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรเขามามาทวงเวรทวงกรรมอย่างเงี้ยกลัวไหม
กลัวค่ะ
แล้วจริงๆแล้วกล้วยหนูรู้อยู่ใช่ไหมว่า กรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่เกิดที่จะมีผลส่งถึงตัวเราเนี่ยใครเป็นคนทำกรรม
ที่ผ่านมาใช่ค่ะที่ผ่านมาไม่ยอมรับแต่ตอนนี้รู้ว่าเราเป็นคนทำ
เรา เราเป็นคนทำกรรม เออ เราเป็นคนทำกรรม
ค่ะอาจารย์
เลยเมื่อเราเป็นคนทำกรรมแล้วใครจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรม
เราค่ะอาจารย์
เราแต่เราจะหนี เพราะเรากลัว มันไม่ต่างอะไรจากคนที่ทำความผิดแล้ว ไม่อยากรับผลของความผิด ไม่ต่างอะไรจากลูกหนี้ ที่ไปกู้หนี้ยืมหนี้เขามาแล้วจะหนีหนี้ไม่อยากใช้เพราะตัวเองกลัวการชดใช้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ผู้คนในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครอยากทุกข์ไม่มีใคร อยากที่จะประสบความยากลำบาก ทุกๆคนอยากมีความสุขไม่อยากมีความทุกข์เพราะฉะนั้นทุกๆคนเลยพยายามดิ้นรนหาหนทางที่จะไม่รับผลของกรรมนั้น มันถึงเกิดวิธีการในการแก้กรรมต่างๆกันขึ้นในสังคม
ค่ะ
เพื่อทำให้ผู้คนนั้นมีความสบายใจขึ้น แต่มันแก้ได้จริงเหรอ
ค่ะ
หรือบางครั้ง บางครั้งก็ กลายเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
ของผู้ที่ ขายความเชื่อในเรื่องพวกนี้ แล้วบางครั้งเนี่ย คำตอบมันก็คลาดเคลื่อนเปลี่ยนไปเรื่อย อาจารย์ยกตัวอย่าง ว่ามีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งถามอาจารย์ว่าอาจารย์ มีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่าหนูจะต้องทำอย่างนี้หนูจะพ้นกรรมนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทำไปแล้วตั้งนานก็ยังไม่พ้น ยังเจอเรื่องร้ายๆอีก ก็มาถามอาจารย์ใหม่ว่า
ค่ะ
อาจารย์หนูจะต้องทำอย่างไร
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกเขาว่า หนูต้องทำใจก่อนเลย เพราะต่อให้อาจารย์บอกวิธีการใหม่ๆไปอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปเปลี่ยนแปลงกฎของกรรมได้ ใครทำก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพ้นไปจากผลของกรรมเพียงเพื่อความด้วยความเชื่อพวกนี้เพียงอย่างเดียว
อาจารย์คะแล้วคำว่าทำใจนี่มันต้องทำยังไงคะอาจารย์
มีสติ
ไอ้มีสติ
อยู่กับความจริง
ค่ะ
เข้าใจและยอมรับความจริง อาจารย์ขอยกตัวอย่างตัวเอง
ค่ะอาจารย์
อาจารย์ ประสบอุบัติเหตุ แขนหักแขนอาจารย์ใส่เหล็กที่ข้อศอก
ค่ะอาจารย์ อันนี้เมื่อ
หลายปีละ
หลายปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สี่ห้าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่ปรากฏว่า อาจารย์ก็ทำความเข้าใจกับความจริงที่เกิดขึ้น อาจารย์ก็มองเห็นเหตุอย่างนี้ สิ่งที่อาจารย์ประสบเนี่ยมันมีเหตุของกรรมอยู่สองประการ หนึ่ง
ค่ะ
กรรมปัจจุบัน วันนั้นอาจารย์ขับรถซาเล้งให้ลูกน้อง
ค่ะ
รถพ่วงรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถซาเล้ง
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าอาจารย์กลับรถ แล้วพอกลับรถไปปุ๊บเนี่ยมีรถที่เขาวิ่งสวนทางขึ้นมาแล้วเขาบีบแตรกระทันหัน
กับกระทันหันโดยที่ไม่ได้ดูทางใช่ไหมคะอาจารย์
กระทันหันใช่แล้วอาจารย์เองก็ได้ยินพอได้ยินก็รู้สึกตัวแต่ว่าด้วยความกังวลกลัวเขาจะมาชน
ค่ะ ค่ะ
เราก็รีบหักเข้าซ้าย
ค่ะ
เปลี่ยนเพื่อที่จะเอ่อให้เขามีทาง ปรากฏว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันมีรถจี๊ปจอดอยู่
ค่ะ
ไอ้พ่วงของอาจารย์เนี่ยพ่วงซาเล้งเนี่ยมันไปขบกับรถจี๊ปนิดนึง แล้วก็พลิกคว่ำ อาจารย์ได้ยินมีสติแต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนั้นได้ control รถไม่ได้แล้ว
ค่ะ
รู้ตัวรถมันค่อยๆพลิกคว่ำตัวเองเนี่ยหน้าเนี่ยกำลังจะไถไปกับพื้นถนน
เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ปรากฏ มันรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นทันทีที่หน้าจะลงพื้นถนนปุ๊บอาจารย์ก็รีบเอามือมากัน กันท่านี้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อศอกอาจารย์เนี่ยก็เลยถึงกับพื้นก่อน หน้านี่รอดอาจารย์
ห่วง
รักษาโฉมไม่ได้
โอเคค่ะอาจารย์
ยอมเสียสละแขน
ค่ะคือตอนนั้นเรามีสติใช่ไหมคะ
รักษาโฉมไม่ได้กระทันหันใช่ใช่
ที่ว่าถ้าหน้าลงไปหน้าเราก็ต้องเสียโฉมก็คือสติมา
ใช่ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยหนึ่งกรรมปัจจุบันในครั้งนั้นก็คือเราเนี่ยประมาท
อืมค่ะ
แล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นได้นั้นการปัจจุบัน
ค่ะ
สถานการณ์ในตรงนั้นพูดถึงอะนะเราเผลอตกใจจริง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ในขณะที่ต่อมาเนี่ยอาจารย์ปฏิบัติ อาจารย์ก็เห็น เหตุในอดีต มีความรู้สึก อาจารย์เห็นภาพตัวเองเนี่ย เอาดาบตัดแขนเขา ขาดเลย
ค่ะ
ความรู้สึกมันชัดมันตัดเขาขาดเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่ากรรมในส่วนนี้เนี่ยมันส่งผลต่อเราในชาตินี้อย่างนี้มันมาหลายทิศทาง
อื ม
ผลอย่างหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุด้วยกันไม่ได้หมายถึงสาเหตุเดียวมันประดังกันมา
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า โอ้นี่เป็นกรรมที่เราได้ทำไว้
ในอดีต
ใช่
นะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เข้าใจในตอนนั้นและต้องทำคือขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษ ไม่ว่าจะเคยทำร้ายใครไว้ แล้วไม่หนี พร้อมจะยอมรับ ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นยังชดใช้ไม่พอก็เอาไปเถอะ
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ขอกับทาง
เจ้ากรรมนายเวรของอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวรแล้วถ้า
ขอโทษเลย
แล้วถ้าในกรณีที่ บางท่านยัง ระลึก ไม่ได้ว่า เคยทำมา
มันอยู่ที่วิธีคิดละกล้วย
ค่ะ
ทันทีที่อาจารย์ขอโทษแล้วเนี่ย อาจารย์ไม่ได้กลัวที่จะเผชิญหน้ากับผลที่ตนเองได้กระทำ อาจารย์ขอขมาแล้ว
ค่ะ
อะไรที่เคยทำไว้ถ้าจะต้องชดใช้ ก็ชดใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อให้แขนขาดไปทั้งแขน อาจารย์ก็ไม่เสียใจกับมัน
ค่ะ
อะไรที่เราฝืนไม่ได้แล้วมันจะต้องเกิด มันก็เป็นกฎแห่งกรรม
ค่ะ
ชดใช้ไปเสียจะได้หมดสิ้นหมดเวรหมดกรรมกันไป เพราะฉะนั้นทุกข์เพราะกรรมในข้อนี้จะไม่เข้าถึงอาจารย์อีก
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ อ่าเจ็บทางกายแต่ไม่เข้ามาถึงใจ
ใช่กรรมน่ะทำร้ายกายเราได้
ค่ะ
แต่ทำร้ายใจเราไม่ได้มันอยู่ที่เรา
อาจารย์คะ คือในกรณีของอาจารย์เนี่ยคือกล้วยต้องขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์นะคะแต่ว่าสำหรับท่านที่ยังอยู่ทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ยังไม่รู้ว่าฉันเจอเหตุการณ์อย่างนี้แม้กระทั่งความเจ็บทางกายหรือว่าความเจ็บทางใจ คือเขาจะมีทางออกยังไงคะอาจารย์ในเมื่อเราบอกว่ามีสติดับทุกข์ได้แล้ว คนที่อยู่ทางบ้านนะคะท่านผู้ชมคือเมื่อเจอไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ทุกข์กายหรือว่าทุกข์ใจ อยากจะขอความรู้จากท่านอาจารย์ตรงนี้ค่ะว่า อาจารย์พอที่จะให้ วิธีคิด แนวความคิด ยังไงในช่วงนี้ หากเขาเจอค่ะอาจารย์
อยากมีสติ ก็ต้องฝึกที่จะมีสติ อยากว่ายน้ำก็ต้องเรียนว่ายน้ำทุกๆอย่างต้องผ่านการฝึกฝนสติดับทุกข์ได้จริงไหมเหรอได้จริงสิก็สติทำให้เรานั้นมีความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงในปัจจุบัน ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเข้าใจว่ามันเป็นทุกข์อย่างไรมันเกิดจากอะไรแล้วจะแก้ไขมันได้อย่างไรสติมีกำลังอย่างนั้นเป็นมารดาแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ถ้าอยากจะฝึกอาจารย์ก็แนะนำว่ามาที่โพธิวนา
ค่ะ
ตำบลราชกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแถมรับส่งฟรีด้วย
ค่ะ
ที่นวมินทร์ติดต่อได้ใช่ใช่มีรถรับส่งฟรี
เก้าสิบห้าใช่ไหมคะ ก็ก็ยอมรับว่าที่เคยฝึกจากที่นู่นมาก็ได้จนเป็นกล้วยทุกวันนี้ค่ะอาจารย์เพราะแต่ก่อนกล้วยไม่รู้เรื่องสติสมาธิปัญญาไม่ไม่รู้เลยใช้ชีวิตแบบล่องๆลอยๆตามกระแสของโลกเขา
วันนี้พอจะรู้แล้ว
ค่ะ วันนี้พอรู้แล้วเอ๊ะฉันมีสตินะ
สา ธุขอให้รู้ไปตลอดนะ
ค่ะเอ๊ะฉันมี สาธุค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะค่ะอาจารย์ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสติดับทุกข์ได้แต่เรามีเวลาน้อยนิดวันนี้เพียงสามสิบนาทีที่จริงเราคุยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ก็ไม่จบนะคะอาจารย์แต่วันนี้เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะคือพี่เจนคุณณัฐนิชาบุญธรรมค่ะเจนอของพี่เจนนะคะก็คืออาจารย์ในช่วงบรรยากาศนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของบรรยากาศเพราะเรา
เพราะเรารักกันอาจารย์อยากให้ความรักเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วย
รักกัน ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ทั้งวันมาฆบูชาซึ่งถือเป็นวันแห่งความรักในพระพุทธศาสนาอาจารย์ชักชวนท่านที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ถ้าอยู่กับครอบครัวก็ขอให้เตรียมใจที่จะให้ความรักอาจารย์อยากจะเริ่มต้นความรู้สึกแห่งความรักด้วยถ้อยคำต่อไปนี้ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรัก รักเธอ เพราะใจอยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อ ครอบครอง ไม่เคยร้องขอรักต่อ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอ รับรู้ มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำ ไม่เสียใจ ไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ไม่ช้ำ ไม่เสียใจ ไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ หัวใจแห่งความรักที่คิดจะให้ ให้โดยไม่คาดหวังอะไรตอบแทน วันนี้อาจารย์มีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งอ่า สวัสดีน้องเจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเคยมีความรักไหม
มีค่ะ
รักมากไหม
มากค่ะ
หนูรักใคร
รักพ่อกับแม่ค่ะ
ท่านอยู่ที่ไหน
อยู่ต่างจังหวัด
จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดพะเยาค่ะ
อยู่จังหวัดพะเยา หนูเป็นคนเหนือ
ใช่ค่ะ
อู้กำเมืองได้กะ
ได้เจ้า
วันนี้อาจารย์อยากให้หนูให้ความรักกับพ่อกับแม่ หนูกลับไปเยี่ยมท่านบ่อยไหม
ก็ ปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะค่ะ
ปีหนึ่งสองถึงสามครั้ง สิบปีก็สิบถึงยี่สิบถึงสามสิบครั้ง
ค่ะ
ยี่สิบปีก็สี่สิบถึงหกสิบครั้ง ในการที่จะต้องพบเจอคนคนหนึ่งเนี่ย ในระยะเวลาที่ไม่ถึงร้อยครั้งเนี่ย หนูว่ามันเยอะหรือว่าน้อย
น้อยค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันอีกกี่วันจริงไหม
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้เลย เวลาที่เรามีอยู่ด้วยกันมีค่ามากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้พ่อกับแม่นั่งอยู่ข้างหน้าจอ หนูบอกพ่อกับแม่ให้ความรักเป็นตัวแทนลูกทุกคนบนโลกใบนี้ ขอเป็นภาษาคำเมืองนะ
ค่ะ
อ้าวสาธุฟังครับ
ค่ะ อืม หนูก็อยากจะบอกความฮัก จะบอกความฮักของพ่อกับแม่ก็คือ ในนิสัยส่วนตัวแล้วหนูจะเป็นคนค่อนข้างจะขี้อาย บ่กล้าแสดงออก ตั้งแต่ตัวน้อยๆจนถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เคยที่จะบอกฮักพ่อแม่ได้ แม้กระทั่งการกอดก็ยังบ่กล้าที่จะกอดพ่อแม่นะคะ แต่สิ่งที่หนูแสดงให้พ่อแม่เห็นก็คือ ในการแสดงความฮักหนูจะแสดงในเรื่องของพฤติกรรมการแสดงออก คือหนู เอ่อ จะช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่าง งานบ้านทุกอย่าง โดยเฉพาะ เอ่อ จะชอบทำกับข้าว เวลาทำกับข้าวให้พ่อกับแม่แล้วหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขที่ได้ให้พ่อแม่ เอ่อ จนหนูได้มาปฏิบัติธรรมที่สถานที่โพธิวันนาที่ อ่า จังหวัดฉะเชิงเทรา ทั้ง แล้วก็ให้หนูได้เข้าร่วมในกิจกรรมของพระในบ้าน ทำให้หนูมีความประทับใจในกิจกรรมนี้ แล้วก็สอนให้หนูเข้าใจในความรักของพ่อแม่ว่ามีค่ามากจนบ่สามารถที่จะมีอิหยังมาเปรียบเทียบได้ และสอนให้หนูเข้าใจว่า เอ่อ การที่พ่อแม่จะเลี้ยงลูกขึ้นมา คือโตขึ้นมาได้คนคนหนึ่งเนี่ย จะต้องใช้ความสามารถมาก แล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกคนหนึ่งเนี่ยเติบโตเป็นคนดี หนูอยากจะบอกพ่อกับแม่ว่า หนูฮักแล้วก็เป็นห่วง ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ความความไกลเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความฮักของหนูเนี่ย มันน้อยไปตามระยะเวลา
ค่ะ
แต่มันกลับทำให้หนูเนี่ย มีความฮักแล้วก็ห่วงพ่อแม่มากขึ้นค่ะ เอ่อและสุดท้ายหนูก็จะขอขอบคุณพ่อแม่ที่ได้เลี้ยงหนูให้เติบโตขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมได้และสะและหนูเข้าถึงธรรมะของพระพุทธองค์ หนูขอบุญกุศลที่หนูได้กระทำนี่ ขอให้พ่อแม่มีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้พ่อแม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆไปตามนานเท่านั้น ขอบคุณเจ้า
สา
สา
ธุ
ธุ
และลำดับต่อไปนี้อาจารย์อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เห็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมพระในบ้าน
ค่ะ
ซึ่งเป็นการให้พรโดยคุณพ่อบุญรอดอ่ำบำรุงเป็นคุณพ่อของอาจารย์เอง
ค่ะ
ถือถือเป็นอาจารย์มาครั้งแรกในรายการนี้เนี่ยอาจารย์ก็พาพ่อมาให้พรลูกๆทุกคน ขอให้ทางรายการได้เปิด
สวัสดีทุกๆคนที่มาณที่นี้เห็นสีขาวๆเต็มไปหมดปลื้มใจและท่านมานั้นถูกที่แล้วในศาสนาพุทธไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวทานศีลภาวนาต้องมีขาดอย่างหนึ่งอย่างใดก็มือไม่สมบูรณ์ตั้งใจทำไว้นับแต่วันนี้เพราะอายุนี้มันล่วงเลยทุกลมหายใจดูผมสิก็ให้เต็มที่แล้วใกล้ถึงที่แล้วอย่าทิ้งองค์ภาวนาฉันอย่างไรก็ช่างเดินยืนนั่งนอนภาวนาไว้นึกถึงพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างอื่นพึ่งไม่ได้ ความยากจิต เราไปสวยแน่นอน นี่หลวงพ่อฤาษีท่านพูดนะ อย่าทิ้ง ถ้าทิ้ง เราหายไปทิ้งไปเปล่าๆเลยไม่มีประโยชน์เลย ก็ขอให้ทุกคน ได้สมความปรารถนา สำเร็จมรรคผลนิพพาน ด้วยกันทุกคนเลย
และในช่วง ท้ายรายการในต่อไปนี้ อาจารย์ก็อยากจะพาพวกเราทุกคนได้มอบความรักให้พระพุทธองค์ด้วยการสวดสารพันยะสวดมนต์ก่อนนอนด้วยกันนะวันนี้ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัด มู กะเลสมัน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ่พันพัว สุว คน ทากังจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอ คากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมาร ชี้ทางพระนิพพาน พ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจทิพจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์ จริง การจัด น้ำใจ ยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนบน้อมศิรกา บังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้น นิรันดร ธรรมะสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ผู้แสวงหาธรรมทุกท่าน สาธุ
สาธุ ก็รายการจบแล้วนะคะ ก็ขอกราบ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการราตรีนี้มีแสงธรรมนะคะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อนุโมทนา
ค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่เจนด้วยนะคะ
อนุโมทนา
ที่มาให้ความรักแบ่งปันธรรมแบ่งปันธรรมะให้กับพี่น้องที่เข้ามาชมรายการเราค่ะ โอกาสหน้าเรา
พุธหน้า
พุธหน้าใช่ไหมคะอาจารย์พุธหน้าเวลา
ยี่สิบนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ยี่สิบนาฬิกา ค่ะ เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไงช่วงสองทุ่มก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมชมรายการธรรมะ ในเรื่องของความรักอิ่มเอมความรักไม่ว่าจะรักแบบไหนนะคะ ทางท่านอาจารย์นะคะ ก็จะมีความรู้ให้กับเรานะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดี ทุกๆท่านนะคะ
สา
ค่ะ สาธุค่ะ
ธุ สาธุอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญ
สาธุอนุโมทนาค่ะอาจารย์
ในช่วงนี้ได้เกิด